สวยสวยสวย
ได้
เอาเลย
ลงได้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 
ได้เหรอวะไปวิน
เอา
ขึ้นหน่อยครับ
อะไรนะพี่โอ้โหมันปรับมองให้ถึงได้ด้วยเหรอวะ
ไปไหน
ปรับ
ไปไหน
เฮ้ยไอ้โกไอ้เด็กเหี้ย
ไปไปไป
ไปไหน
เพื่อไม่น่าทัน
คนน่าจะเต็มอ่ะ256
ใช่เต็มทะลักอะรอ60 70คิวอะ
ถ้าใครโหลดตอนนี้ก็คือ bye bye
โอ้โหดูแต่ละแก๊งมาดิไอสัตว์ BC 2คันนะมึงคิดเอาแล้วกันเอา มึงคิดว่าไม้นี่เอาเงินบริจาคมาดูดิมันมา2คัน
จะไปแสดงฉันยังต้องมาเอาก่อน
ไม่แต่ละแก๊ง
ดีแล้วสิดิเอาก่อนเถอะมันคุ้มกว่า200ลูกเลย
ข้างหน้าก็ได้ฟัน
นี่จากเข้าซองด้วยเป็นไงล่ะ
ดูดิ ATR ยังมา2คันนะ มีแต่เราด้วยแหละมาคันหนึ่งยังไม่เต็มคันอีก
ข้างหลังครับข้างหลัง
มีแค่เราที่มาไม่เต็มคัน
เขาเห็นทุกคนหน้าแก่หมดเลยอะ
อุ้ยเฮียกี่คนวะน่ะ
ขึ้นไงอะ
20บวก20บวก2ฝั่งไงเฮีย
ขึ้นไงอะ
มึงดูสีน้ำเงินดิ
ไอ้หลบให้เขาขึ้นดิขึ้นได้ไหมนะ
แต่พี่เห็นคอมไบอยู่แต่กิจกรรม
มันขึ้นไม่ได้
เขาใส่เสื้ออื่นวะ
เสื้ออื่นพวกนี้แอบ
ตุ้มฟาร์มเหรอ
ก็ที่ <coughs> มันไอ้นี่ไงมันต้องคืนของเจแพทไง200ชุดไงเก็บเงินอีก500,000 ที่บางบอกคอมไบไงพี่ที่อาวุธไอ้เปียกไง
ไม่ได้เค
เอาเหรอ
ใช่ใช่ใช่
สรุปว่าเฉลี่ยแล้วต้องคืนเหรอ
แล้ว
คือ จากที่ฟังจากไอ้ตอนมาไอ้ตอนไม่เคยอยู่คอมไบใช่ไหม
นับคนแต่ละแก๊ง
ตอนมันบอกว่าก็คือต้องคืน200ชุดบวกกับเงินอีก500,000
พูดถึงไอ้ตอนอ่ะพี่เฉินพูดถึงไอ้ตอนแม่งเหมือนจะเหลี่ยมเรานะเว้ย
ทำไมอ่ะ
ที่มันบอกว่ามันขายรถให้โอเวอร์แล้วมันก็ ย้ายไปอยู่โอเวอร์
เดี๋ยวผมไป
อยู่โอเวอร์เหรอ
ช่วยแก๊งบินเนียน
ไอ้ไม่ได้ตังค์มึงยังอ่ะ
เออ
ไอ้ตอนนี้อยู่โอเวอร์แต่ที่ถามมันเมื่อเช้าที่อยู่กับไอเซนอ่ะคือมันบอกว่าตอนแรกมันเลิกเล่นไปแล้ว
ไอ้เฉินไอ้มึงให้ตังค์มึงยังอ่ะ
อะไรนะไอ้หลง
บอกเก็บเงินครบแล้วนะที่มึงให้มันไปเก็บตังค์
ที่จ่ายเนี่ยเหรอจ่ายสภาเหรอ
สักเรื่องหนึ่ง200,000อ่ะ
ไม่กูไม่ได้ให้มันเก็บอะไรเลยกูแค่ให้มันเก็บไอ้นี่ไปจ่ายสภาแล้วกูว่าถ้าเกิดให้มันทำเต็มความสามารถมันได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นแล้วเดี๋ยวเราเงินแก๊งช่วยมันจ่าย
ไม่วันก่อน มันบอกว่ามันเก็บอะไรครบแล้วทักอย่างอ่ะ
ไม่กูไม่รู้อ่ะคือค่าอะไรวะ
จากโอเวอร์อ่ะ
เออเดี๋ยวเราอ๋อใช่เหรอ
อืม
เออดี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 
ไอ้ค่านี้เปล่า
อะไรนะ
ค่าเงินขึ้นเหรียญเปล่า
ไม่ค่าที่ไอ้กูบอกให้ว่ากูให้มันไปทำงานอะที่กูให้มันไปเก็บเงินกับโอเวอร์อะ กูให้มันไปเก็บโอเวอร์มาที่ตอนที่มันออกจากโอเวอร์บอกโอเวอร์ไม่ให้เหี้ยอะไรมันมาเลยเหี้ยบอกให้มันไปเก็บมา ไม่ให้ก็ตีแม่งเลย
ถ้าสมมติว่ามันออกจากดูไว้กูก็ไม่ให้อะไรมันนะ ไอสัตว์ดูดิ
ไม่ก็ดูที่
ชมพู
ก็ดูการกระทำมาก่อน เสียจริง
ไม่มีอะไร
เสียชื่อใจชิบหาย
ช็อกจริงวันนั้นช็อกจริงที่ว่าน้าบอกว่าไปขอข้าวเขาเด็ก
เออดิ เชี่ยจริง งานถ้ามันเป็น
ไม่เอาทรงเลยสัตว์
เถียงเลยเหรอ
ใครเปิดวะ
ไปปล้นคนกูจะไม่ว่าเลย
โอ้ฮะโอ้ฮะโอ้ฮะโอ้
โอ้โหเพลงนี้
เชี่ย BCADR เขาเยอะเลยว่ะ
ที่รักจ๋า ที่รักจ๋า
โอ้โห
ทำไมเราดูยืนกันแบบนิดเดียวเองวะเนี่ย
หลอมแหลมไง
ฮะ
จ๋า
ว่าไง
ชมได้หรอดิ
เฉย ไม่ได้เลยครับ
ผมใช้เลยเหรอฮะ
โอ้โหไม่มีเลยไม่มีเลยครับผมไม่มีเลยจนมากเลยเนี่ยจนสุดๆเลย
เข้าใจ feel แก๊งหน่อยวะชม
ชมได้หรอดิ
เข้าใจ feel แก๊งหน่อยดิชม
เอ้ยไปดี
ชมด่ามัน
ไป
ไหนลองด่าแล้วคำ
ด่าสิ
ไหนลองด่าหน่อย
อย่าให้เขาเห็นความอ่อนแอตัวเราด่ามัน
ไม่ได้อ่อนแอ
ไม่ใช่เอาที่อยู่ตรงนี้นะตรงนี้
ไปไกลดิฝากไป
โอ้โหครับผม
ไปซะไอ้ห้อย
ยอดยอดสุดยอดสุดยอดเจ๋งว่ะ
ลงโยก
ไม่ไอ้เนี่ยรับแทนไม่ได้
ไอ้คาเมลนี่
ไม่รับแทนให้แค่คนที่เข้าร่วมรับ
เหี้ยเพลงไม่เพราะ
โหเพลงอย่างเพราะ
มีแต่มึงอะไม่เพราะไปไหนก็ไปสบายเกียร์
ขอเสาเถียงนะเว้ยเกียร์
เออ ร้องไม่ได้นี่เดี๋ยวกูตามนักร้องขวดรอแป๊บ
แล้วไม่เกียร์วางลำโพง
ดูไว้กี่คนครับ
ดูไว้อะครับ1 2 3 4ครับโห7ครับ
แล้วก็มีฉัน
ดูไว้7คน
ได้ไหมเอา
ลงไปจะไม่ถึง10เลย
ไม่ได้ไม่ได้
7คนใช่ไหมเอ้ยอย่ามาวุ่นวายสิ อยู่เฉยๆมันละลายตา
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
สาม
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาเป็นเพลง
7คนใช่ปะ
มึงร้องก่อนเสียง
ใช่
เรียน
ครับ
ไปอยู่ตรงแก๊งตัวเองจะเอาไหมวุ่นวายไม่ได้ทั้งแก๊งนะ
ไม่พี่เปรมเรียกมันทำไมเนี่ย
อ้าวตอนแรกไอ้นี่ไงไอ้
เติร์กเลย
ตัวแทนมารับคนนึง
เติร์กเลยเติร์กเลย
ข้างข้าง
ไอ้หลงรับเลยรับขึ้นมาเลยรับขึ้นมาก่อนเลยก็ได้เพื่อนมึงรับเลยมึงรับเลยเดี๋ยวค่อยมาว่ากัน
ครับ
ไอ้เกียร์มาเสียงเพลงนี้เกียร์
เกียร์พอเสียงเพลงให้เขาก่อนดิเกียร์ เฮ้ยเดี๋ยวอย่าเพิ่ง
ร้องไห้
โทษนะครับเอาหลงบิน เฮ้ยบินหลาเองกำลังมาใช่ไหม
8 8 8 8
8 8พอดีเองกำลังจะมาใช่ไหมพี่จะส่งชีวิตให้นะเดี๋ยวรีบมานะพอดีมันจะได้บอกเขาว่าเรามา8คน
เจอผู้หญิง
แต่วันเนี้ยมาไม่มานะ
นุ่งผ้า
เอออู้อะไรของมึงเนี่ย
ไม่เอางั้นเดี๋ยวแจกคนที่
พี่หลงเพิ่มอีกคนนึงพี่หลงไอ้วิลลี่กำลังมา
ได้มาแล้วครับ
แล้ว BunReuang
เรียบร้อยยังหลง
โอ้ถ้าแก๊งแม่ง20 คนแม่งได้2,000 ลูกนะ
ก็กูถึงบอกไงว่ามันคนละร้อยปะ
ใช่คนละร้อย
ทันไหมจะทันไหมจะทันไหม
เรามี8 คนเองสัตว์เสียดายชิบหาย
ก็ใช่ไงวันนี้กลายเป็นว่าอยู่ดีไม่เข้า
เชี่ยง่วงว่ะไอ้เฉิน
เฮ้ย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 สัตว์ง่วงเอากาชามาก่อนเฮ้ย
เช็คชื่ออะไรป่ะ
เออเช็คชื่อแล้วเช็คชื่อแล้วเพื่อนเช็คชื่อแล้วเช็คชื่อแล้ว
เพื่อนเอามาก่อน
ไม่ก็ดิเอางี้เอางี้กาชาก็แบ่งไปเลยคนละร้อยอ่ะ
ก็ได้
แบ่งไปเลยมันก็แบ่งไปเลยถ้ามึงต้องใช้มึงก็แบ่งกันไปเลยเออ
ไม่ได้เดี๋ยวกูตอมมาตรงนี้แหละ
ไอ้หลง
เดี๋ยว
ไอ้หลงส่วนร้อยหนึ่งของกูเอาไปเปิดเลยกูเก็บเปิดเอาไปเปิดเลย
มาชื่อว่าเร็ว
มาที่มันเร็วหน้ามึงเลยสัตว์เหี้ยจริง
ม้ากับลายังไม่หลุดออกจากม้ากับลาเหรอพี่
ขอร้อยลูกเพื่อนขอร้อยลูก
เฮ้ยไอ้นี่เลยเหรอ
รอบิลลี่รอบิลลี่รอบิลลี่ก่อน
เดี๋ยวรอบิลหลังมาก่อน
มึงต้องการอะไรวะ
ไม่มันมีกิจกรรมอีกไม่ใช่เหรอหลง
เกียร์โดนเกียร์โดน
ด่ามันนี่พี่น้องหน้าลิงอะดิ
เอาดิเอาดิเอาดิมาน้อยเอาดิ
สบาย
ไอ้หลง
สบาย
ไอ้หลงมึงมองจำนวนมันก่อนไอ้หลง
ยังอ่ะ
ไอ้หลงมึงมองจำนวนมันก่อน มันมา2 คันรถนะเว้ย
แล้วตอนโดนกระทืบกูไม่โดนคนเดียว
ไอ้เหี้ยมา2 คันรถนะเว้ย
มีพวกมึงโดนด้วย
ส่งให้แล้ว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 
ชี้คำตาใจว่ะ
อะไรกันครับเนี่ยอะไรกันครับเนี่ย
ไอเกียร์มัน
ระบบประมวลผลไม่ทันระบบประมวลผลไม่ทัน
แซ่ลีคอมบายสวอนสามแก๊งสีเดียวกันแบบเพื่อนแม่โคตรน่ารักเลย
สีแดงหมดเลย
เออแดงหมดเลยอ่ะ
แต่ว่าอยู่ใกล้กันน่าจะพันธมิตรหรือเปล่าเขาไม่น่าเป็นไร
ไม่แน่ไม่แน่ไม่แน่เอออาจจะไม่ซีเรียสไง
แต่แค่นี้อยู่ห่างอยู่นิดนึงเอ๊ะโอเวอร์ก็พอๆกับเรานะ
ล้อมแหลมไปเหรอ
วันนี้เราน้อยสุดวันนี้เราน้อย
ล้อมแหลมชิบหายไม่มอง
แต่มองชายตาไปไกลเห็นสีเหลืองสองคน
มีเต่าบินเต่าบินก็น้อยเหมือนเราอ่ะ
ไม่ฟังนะพี่เห็นมัมมี่แบร์ไหมแก๊งมัมมี่แบร์ มีอยู่สองคน
ไม่แบร์สีอะไรวะน้องชาย
นั่นแหละสีเขียวตรงนู้นน่ะตรงรถบีซีอ่ะนั่นเห็นไหมมีอยู่สองคน
ไม่มีรถมาด้วยเหรอวะนะ
ไม่มีรถมา
มาสองคนเป็นไงเฟี้ยวเฟี้ยว
ไอ้เหี้ยเฮ้ยอย่างน้อยก็เดียวไม่ได้ไง
นี่แล้วบินที่บินมายังไง
มีหลาปะเนี่ย
แก๊งเรามี13คนใช่ปะ
14
ทั้งหมดอ่ะสี่
ลงกระชายไปเลยลูกดิเพื่อน324เปิดหน่อย
ไอ้หลงของกูเปิดไปเลยนะเพื่อนกูเก็บเปิดเลย
324เพื่อน
ผมขอเปิดบ้างดิ
เปิดตรงนี้ดิ
ขอเปิดบ้างดิ
หน่วง
นี่ไงให้คนละ100เดี๋ยวให้ไอ้หลงคลิปให้
ทำไมไม่เห็นตัววินนี่วะ
ทีละคน
ก็เดี๋ยวเขาเปิด324
นี่คือเราต้องปีนตรงนู้นเหรอ
324 thank you เพื่อน
เนี่ยมึงจะเปิดไปเลยไอ้กระเป๋าอะไรเฉิน
อะไรนะเพื่อน
126
ไม่เอาไม่เอากูเปิดเลยเปิดเลยมึงเอาของกูเปิดเลยเพื่อนกูเก็บเปิดเลย
ขอหน่อยขอเปิดขอเปิด
ให้มึงเปิดแล้วมึงว่างๆมึงค่อยเปิด
กระเป๋าเลย
389ครับพี่ชาย
ตัวมันจะเต็มเอาเปล่า
126
ผมขอสัก150ได้ปะ
โคตรชอบเลยสัก150
มันได้คนละร้อยเพื่อน
ไอ้บิลาถ้าเองตาม
มันเฉลี่ย ได้คนละร้อย
มาได้อะป่านนี้เราได้1,400แล้วเนี่ยมึงเห็นไหมเนี่ย NTR กับไอ้ BC เขาได้คนละ2,000กว่าลูกเลย
ใช่เหรอ
เออเขามา
เออมันเขาให้หัวละร้อย
สองร้อย
สวัสดีพี่มาเป็นพ่อแม่พี่น้องนะสวัสดีพี่พ่อแม่พี่น้อง
8 6 8 6 8 6 8
ผมขาดเพลง
เกียร์ดูสนุกเนาะ
พีเตอร์กระเป๋าอะไร
เออ
ผมได้
3
ไอ้เกียร์เกียร์บอกว่าพี่เปิดใช่ไหม
361ครับพี่
265ครับ
389ครับพี่หลงตรงนี้
เกียร์ดูเต้นโคตรหนุกเลยว่ะ
คือต้องปีนเราต้องปีนตรงนู้นเหรอ
พีเตอร์กระเป๋าอะไรนะ
เขายังไม่บอก
361ครับพี่
รอเขาบอก
ใช่ใช่ยังไม่บอก
361
กูไม่เห็นวิลลี่
ครับ
คนเดียวเลย
ถ้าปีน
เผื่อเขากิฟอะไรให้ในตัวเอาไว้แบบดึงปล้นกันเปล่าแบบกิจกรรมอะไรเงี้ย
389ครับพี่หลง
เปิดกัน
ได้ไรสัตว์
รออยู่นะ
เอ้า
รออยู่
อะไรวะ
บอกพี่อย่าเพิ่งบอก
ฉันเป็นกระเทยหรือหลังไร ถาม
เมื่อกี้ผมแอบได้ยินพี่หลงเขาพี่เฉินใครพี่เปิดฮะแจมทั้ง20ลูก
กระเป๋าอะไรนะ
389ครับ389 389
กูโคตรชอบไอ้บิลา
ไม่ค่อยเห็นเราเป็นผู้หญิงละ
แจมสายแจม
389 389
เขาบอกให้เดินไปหาเขาเขาบอกให้เดินไปหาเขา
ก็จะดูไหม
แจกอาชาแล้วนะครับเดินมาข้างหน้าผมเลยเขาบอก
ไม่รู้หรอ
พี่อย่าลืมเก็บวิทยุนะ
ได้กาชาแล้วฉันไปเลยได้ไหม
ได้ไปเลยสิริไปเลยครับ
โอเคค่ะ
ไปแล้วเจอกัน
ขอบพระคุณค่ะ
ได้เจอกัน
เจอกันค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่เฉินสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
สีนี่ลงมาเลยครับ
จ๋า
กดแคสป่ะ
พี่หัวบัก
โหเล่นอะไรวะน่า
ลูก
เชี่ยของคนเยอะเลยสัตว์ไอ้เหี้ยชุดกูแม่งเท่ดีว่ะของทวร
ชาย
โอ้โห
จะทักไหมครับ
ไม่ได้
ต้อง เราไม่แยกแถวเป็นแก๊งเลยไหม
ได้แยกหัวได้ เห็นผมไหม ไม่เห็นหรอ
เห็นครับเห็นครับเห็นครับ
เห็นครับ
พี่ชี้ไปดิพี่ชี้ตรงไปดิ
เหมือนคนมาใหม่มินจักกี้ไหม จูเห็นปะ
รู้เขาแถวรู้
เห็นพี่โดนนี่
บินยืนหน้าพี่ไปเลยบิน
ไม่เอา
ขออย่างเดียวรอบนี้อยาก
มันแรงมากเลยอ่ะ
รอบ
ไม่เห็นหน้าผมเป็นหัวหน้าแก๊ง
พูดกับตัวเอง
คือ
ตรงเนี้ยตายได้เลยลองดูได้มันจะเกิดแต่ว่าไม่ต้องนะ
ทำไมก็หัวหน้าให้ลูกน้องก่อนไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้
คือกิจกรรมเนี้ยคือ free running เห็นไหมเห็นข้างบนไหมมองเห็นไหมมันจะมีเส้นใจอยู่ข้างบน
มองวัดเหรอ
โอ้โห
เฮ้ย
ไม่ต้องเปิดขนาด
ไม่ใครทำอะไรอ่ะใครถีบเล่น
กันระเบิด
ก้าวแรกไม่เป็นไร
หมึกลอง
เฮ้ยคณะอยู่ไหนวะ
ไม่เอา
เฮ้ยไปลามไปลาม
คณะอยู่ไหนวะ คนสลบมีคนสลบ
อ้าวใครเป็นไร
คนสลบ
ไปลำทุ่ง
กิจกรรมนี้
ไว้พาดี
คือตอนนี้แก๊งที่เข้าร่วมมีกี่แก๊งอ่ะโอ้โหยืนเข้าแถวไม่ได้ด้วย
เอ็งปล่อยข้าแป๊บนึง
ไอจูไปดับน้ำเดี๋ยวนี้
พี่ดำหัวแถว แก่สุด
จับยังไงเนี่ย
ร้องแก่
โจนะ
ให้เขาลุมๆให้เขาลุมๆเข้ามาเลยไหมจะได้ยินทุกคน
ก็เขาเรียกแถวกัน
ได้ครับบิน
เอางี้ส่งตัวแทนแต่ละแก๊งมาหาผมดีกว่าแก๊งละคน
ถูก
ไอ้เก๊กมึงจะไป
ไป
เลยแต่ละแก๊งไปหา
ไปใช่ไหม
ตรงนู้นเลยค่ะ
เสียไปเสียไป
ส่งตัวแทนไปคนละแก๊งละคน
นี่กี่คนอ่ะตอนนี้
ในเบลองรับที่กี่แก๊งเนี่ย แก๊งในสภาเรามีทั้งหมด15แก๊งนะ
อุ้ยเยอะจังวะไอ้สัตว์
ให้เขาออกเขาทำเลย
นะ
เบลออกมาเบลออกมา
อีแก๊งเยอะจังวะ
1 2 3 4 5เอ้ยยืนเฉยๆสิยืนเฉยๆ
อ๋อ
เดี๋ยวแล้วบีซีมาทำไมสองคน คนเดียวพอคนเดียวพอคนเดียวพอ
ไอ้เยอะแล้วเนี่ยคนดูกี่แก๊งวะเนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 3 4 15เฮีย15แก๊ง
15แก๊งใช่ไหม
ใช่
15แก๊ง
เชี่ยเยอะสัตว์
ตามปกนี่คือมาครบมาเข้าร่วมกันหมดใช่ไหม
แสดงว่ามีทุกแก๊งมาเข้าร่วมวันนี้
คือ กิจกรรมเนี้ย การแข่งขันจะแข่งขันเป็นแก๊ง แล้ว แก๊งไหนเข้าอันดับหนึ่งได้เพิ่มอีก 1,000 ลูก
เชี่ย
โอ้โห
เ
แล้วเหลือคนเดียวได้ไหมคะ
ก็เกิดเข้าที่หนึ่งก็ได้ไงแต่ว่ากิจกรรมนี้เป็นแก๊งไง
โอ้โหเดี่ยวชัด
ๆโอเคโอเค ได้ตอนนี้มี8ใช่ปะ
ที่หนึ่ง 1,000 ที่สอง700
โอเคครับ
อาจูจดให้หน่อย
ได้ครับ
ที่หนึ่ง 1,000 ที่สอง700
700
ที่สอง500ไอ้ที่สาม500อันดับสี่300
1753
อันดับห้า200 ก็ที่เหลือ100ลูก
175321กูเขียนอะไร
เรียบร้อย
โอเคบูลลี่กูด
โอเคอันนี้ทุกแก๊งรู้อันนี้นะครับ ได้ยินครบนะ
ได้ยินครับ
ได้ยินครับ
ก็คือก็เดี๋ยวไปคุยกันเสร็จ ผมให้เวลาคุยถึง สี่ทุ่ม 15คุยกันเสร็จแล้ว ผมจะยิงพลุก็คือเริ่มได้เลย
ทำอะไรอะคะ
เนี่ยไต่นะขึ้นไปจุดเส้นชัยข้างบนเดี๋ยวผมถ่ายรูปให้อีกทีหนึ่ง
ขึ้นทีละแก๊งหรือไป
ไปมั่วเลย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 ครับ
ใช่ไหม
แล้วยี่ตีกันได้ไหมครับถามก่อน
ตีกันได้ครับ ตกมาสลบมันจะมีหลอดเกิดให้ครับ มันจะมีหลอดเกิดให้
กี่นาทีอะคะ
จนกว่าจะ
ได้
ผู้ชนะถึงห้าจนมีห้าดับห้าดับ
โอเค
แค่ห้าดับ
ก็คือ1 ถึง 5ปุ๊บก็คือเสร็จเลย
ใช่ครับห้าแก๊งแรกที่เข้าก่อนก็คือได้รางวัลที่เหลือก็คือ100ลูก
โอเค
โอเค
แล้วถ้า4 NTR 5 คนเลยเหรอครับ1 ถึง 5แก๊งอื่นก็ไม่ได้เลยใช่ไหม
ผมมองว่าถ้าอยากให้สนุกนะเตะต่อยได้แต่ห้ามใช้อาวุธสนุกกว่า
ยิ่งสนอยู่ทุกวันเนี้ย
ก็เดี๋ยวก็
เพราะมันตกมา
ห้ามใช้อาวุธ
อยู่แล้ว
ก็ต้อง
ห้ามใช้อาวุธ
ไปเลยค่ะ
ห้ามใช้อาวุธ
ฟันธงเลยเบลว่าจะให้ใช้หรือไม่ใช้
ห้ามใช้อาวุธห้ามใช้อาวุธห้ามใช้ทุกอย่างใช้ได้แค่มือหมัดเปล่า
ใช้หมัดโอเคครับ
หมัดเปล่า
นับเป็นแก๊งหรือนับเป็นคนคะ
เป็นแก๊งครับแก๊งไหนเข้าก่อนได้เลย
อ๋อ
โอเคครับ
ก็คือสมมติว่า NTR แตะเข้าไปแล้วคนนึงก็คือจดตัดสินเลยถูกไหมคือที่หนึ่งไปแล้ว
ใช่ครับ
โอเค
ที่หนึ่งไปแล้วครับครับผมโอเค
แล้วถ้าชานมหลุดอย่างนี้ MS ก็ไม่เหลือเลยนะคะ
ก็ได้100ลูก
ช่วงนี้หิวเงินด้วย
ไอ้พวกเราแยกคุยหน่อยหลังไม่ได้ไม่ได้
เข้าไปใครไปช่วงนี้
ดูไว้ไม่ได้ดูไว้ไม่ได้ขึ้นหน้ามาเลย
มานี่พวกเรา
ไปหาที่ว่างๆ
มานี่
นี่ก็ได้นี่ก็ได้นี่ก็ได้
ห้องน้ำเราอะ
สวัสดีครับน้อง
อ๋อ
ยังกิจการเล่นมันวันนี้มันคือเขาบอกวิ่งเข้าเส้นชัยใครเข้าไปอันดับหนึ่งได้กาชาปองเพิ่มพันลูกเพื่อน แต่ต่อแก๊งขอแค่ห้ามใช้อาวุธใช้หมัดชกกันได้เต็มที่หล่นลงมาตายมันจะมี
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เขาห้ามใช้อาวุธมาวะใช้ได้แต่มือเปล่าอ่ะคือชกกันผลักกันได้เต็มที่ไม่รู้ว่าเส้นชัย
คืออุปกรณ์
พี่เฉินปล่อยมนุษย์ลิงเลย
คือยังไงนะพี่ขออีกรอบนึงครับ
คือขอให้เข้าเส้นชัยอ่ะแก๊งไหนก็ได้เข้าเส้นชัยก็คือที่หนึ่งได้พันลูกที่สองได้700ที่สามได้400แล้วก็ลดหลั่นลงมาเรื่อยๆให้อันดับหนึ่งอันดับห้า
ส่วนสรุปเนี่ยเหรอขึ้นไป
ข้างบนข้างบน
นี่ข้างบนนี่ไงเห็นไหม
แต่พี่ไม่รู้ว่าเส้นชัยไปอยู่ไหน
เป็นฐานนะ
กระทืบกันได้ไหม
ได้ผลักต่อยได้เต็มที่ห้ามใช้อาวุธ
อันนี้เริ่มเลยไหมฮะ
ผมหาที่เริ่มเหมือนมันเริ่มตรงไหนวะ
เริ่มตรงนี้
นี่
พี่บิลลี่ผมได้ยินพี่
แล้วพี่เกียร์ปีนแล้วเอา
แล้วถ้าสลบมันเกิดเองใช่ไหมตรงเนี้ย
ใช่เพื่อนสลบมันเกิดเองไม่ใช่ลองแซดได้ดู
มึงลองแล้วเหรอ
ลองดิ
ไอเปรมลองดิ
ไม่ว่างเพื่อน
จริงๆไอ้เหี้ยมึงแซดได้โหไม่เชื่อกูอีก
เอ้ยร้องไห้ร้องไห้
ไอ้เหี้ยร้องไอ้ร้องเพื่อนมาด้วยไอ้สัส
มาดิ
หลงแล้วแม่กู
เรียบร้อยหน่อยเออสวยเห็นไหมบอกแล้วมันเกิดมันเกิด
เกิดไหมโอเคโอเคแค่นี้
เกิด
มึงจำกูไว้แค่นั้นอย่าติดหรูมึงอ่ะตู่อยู่ยาวกูบอกแค่นี้แหละ
เกี่ยวเหี้ยอะไร
เอ้ยอย่าป้อน
เกี่ยวเหี้ยอะไร
ไอ้เหี้ย
กาชาเยอะนะมึง
มันยังไงก็ร้อยลูกเท่ามึง
เอ้ยขอ
น่ะเส้นชัยใครถึงแล้วคนแรกได้เลย
ไม่เอาอย่าพี่อย่าไอ้เหี้ย
ผมไหวว่ะพี่
ไหวเหรอ
ไหว
เออพี่ไว้ใจลิงพี่ไว้ใจลิงตัวพี่ตัวน้องอยู่แล้ว
เฮ้ยแต่ปืนมันไม่ใช่อาวุธนะมันเป็นอุปกรณ์
ไม่ได้บิลลี่พี่คุยแล้วไม่ได้ห้ามใช้
ผมกลับไปเอายาสลบก่อน
โอ้ยสัตว์
ใส่
อยากกินกับมึงเนี่ย
มีเยอะใช่มีเยอะเยอะจัดเลย
สายเวทอยู่แล้วเนี่ย
พี่ไปรอดิ
ไปเร็ว standby เร็วไปเร็วเฮ้ยเอาเว้ยเอาเว้ย
ข้างในนะ
ก็เปิด
เฮ้ยกูขอทางหน่อยดิให้ไปดิเฮ้ยเย็บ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 
จ้าจ้าจ้า
ไอ้โหลนเธอไปหน่อยดิ
ว่าไง
ไม่สมมติเล่น
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไอ้กามึงไม่รีบเลยนะ
ไม่ยิงพูก่อนยิงพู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 
ลงมาลงมาให้
เฮ้ยสองคน
ไปดิ
โอ้ไม่ได้ยินบางว่าเดี๋ยวต่อย
อย่าลงมาอย่าปีนของเขาอย่าเพิ่งปีนก่อน
อย่าโกรธให้โกรธเกมนะครับอย่าโกรธคนนะอย่าโกรธคนนะบอกก่อนนะ ถ้ากดโกรธเกมนะ
ถอยหน่อยครับ
อย่าดันเข้ามาถอยหน่อย
พี่บิลลี่ยับเลยพี่บิลลี่ยับเลย
อย่าลงมาอย่าลงมา
ยับเลย
ตรงแล้ว
ไม่รู้ ไอ้รู้ใช่ใช่ใช่
แล้วพี่เป็นต่อยทำไม
แหวกทำไมเรียกแหวกทำไมเรียกแหวก
มือเขาแชร์คุณนะเพื่อน
อะไรแหวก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 
ขึ้นก่อนเลยครับใครขึ้นก่อนก่อนเลย
แหวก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 
แหวกแหวกแหวกพี่แหวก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 
พี่บิลลี่
อย่าขึ้นไปโกเขาลงมาลงมา
พี่บิลลี่ลงมา
ผมลงไม่ได้เนี่ยมันอุดเนี่ยมันอุดตันเลยนะคนสิว
ไม่ได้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 
ไปแล้วแล้วหิวโซ่
ขึ้นดิขึ้นดิ
เริ่มเหรอ
ตอนนี้เสียระเบิดขึ้นไม่ได้
นายโยกนายโยกไปหนึ่งเฮ้ยนายโยกกูตาย
โดนเนียโดนเนียโดนเนีย
ไอ้ลิงโดนต่อยลิงโดนต่อยครับลิง
ตายก่อนขึ้นกูตายก่อนขึ้นแล้วกูยังไม่ขึ้นตอนแรกเลยยังกูตายแน่เลย
แล้วกูไม่ได้
ประเด็นอยู่ในกลุ่มวงดำครับ NTR ใจเย็นครับ NTR ใจเย็น
กดเกมนะครับ
ก็ไม่ได้ขึ้นแล้วว่ะ
มาดิมาดิมาดิ
เฮ้ยเพื่อนกูขึ้นมาดี
ขั้นแรกขึ้นไปกด
รอดเฮ้ย
ขึ้นด้วยของขึ้นด้วยได้ไหม
มาดิมาดิมาดิ
มาดิกูต่อย
แล้วคุณลงมาทำไมวะ
เอาดิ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 
เอ้าไอ้เหี้ยเอ้ย
เขาวิ่งวนราวแล้วน่ะ ไม่ได้
โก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 ไอ้ได้ดิไอ้ได้ต่อยกูไอ้ได้กู
ขบวนจะต่อยกันเด้อ
เราไหวครับเราไหวเราไหว
จะต่อยกันเด้อ
เราไหวเราไหว
ไอวินอย่านะมึง
เอาไม่ทำครับ
เฮ้ย
เดี๋ยวไปชาร์จกูซะแล้วเมื่อกี้
พี่เฟรมไอ้ไหน
วิ่งไปไปรุ่นวิ่งไปวิ่งไป
พี่เฉินสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมเฮ้ยแบ่งกันเว้ยแบ่งกันเว้ยแบ่งกันเว้ยไปเว้ย
ทีละคนทีละคนทีละคน
ใจเย็นใจเย็นขาอ่อน
เฮ้ยมันปรับ first view ไม่ได้เหรอวะ
ขออย่า
เฮ้ยพี่มันปรับมุมมองที่หนึ่งไม่ได้หรอ
ได้นะพี่
ได้ปะ
น่าจะได้พี่
เอ้ยไอ้อย่ามาหยำเป็นด้วยขอเดินลงด้วยสวยสวยสวย
ได้เอาเลย
ลงได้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 
ได้เหรอวะไอวิน
เอาเขาขึ้นหน่อยครับ
อะไรนะพี่โอ้โห
มันปรับมุมมองที่หนึ่งได้ด้วยเหรอวะ
ไปไหน
ปรับได้
ไปไหน
เฮ้ยไอ้โกไอ้เด็กเหี้ย
ไปไปไป
ไปไหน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 
แม่งเอ้ย
แหวกมาแจกแอกโดนแบกมาแจกแบกมา
ไปมาดิ
คุยกันได้คุยกันได้คุยกันได้ลา
อย่าติดรู้อย่าติดรู้หนูอย่าติดรู้
ลา
รู้อย่าติดรู้ตู่อยู่ยา
ไปครับไปครับเบียดครับจังหวะนี้กูเซนโบ
ไอ้หนุ่มไว้หน่อยไอ้หนุ่มไว้หน่อย
คุณไปเร็วคุณไปเร็วเดี๋ยวโดนต่อย
หนุ่มวิ่งไว้หน่อยไว้หน่อย
จะเบียดจะเบียด
ชกไปเลยชกให้หล่นไปเลย
ไอ้เอามาไอ้
เอ้ยอย่าบัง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 ไอ้หนุ่มมึงอย่าใจคับแคบดิเฮ้ย
อย่าเบียดครับอย่าเบียดครับขอร้องอย่าเบียดครับ
ไอ้หนุ่มมึงอย่าใจคับแคบดิเฮ้ย
เบียดเสียดอย่าเบียดเสียด
เธอจับมือเขาไป
ทีละคนทีละคนครับขึ้นทีละคนขึ้นทีละคน
ไปครับ
อย่าเบียด
ไอ้ไอ้ไอ้
โอ้โหตาย
ไปครับทีละคนครับ
พี่บิลเล่พี่บิลเล่เอ้ยผมจะตกพี่บิลเล่
อย่าเบียดอย่าเบียด
เอ้ยอย่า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 
ถือขึ้นไปพี่ถือไป
โอเคยอดน้องชาย
เหยียบหน่อยเหยียบหน่อยเหยียบหน่อยเหยียบ
เชี่ยแม่งปรับ first view ไม่ได้เพราะคนดู
มาต่อดีมาต่อดี
เฮ้ยวัยรุ่นเลยเองปรับ first view ได้ปะเองปรับ first view ได้ปะ
มาต่อดี
ไอ้เพื่อนปรับ first view ได้ปะอย่าปรับได้ปะ
ได้พี่ได้
ทำไงอ่ะพี่ปรับไม่ได้วะ
พี่เฟรมพี่
ปรับไม่ได้ไม่ได้วะ
เชิญไปเลยเชิญไปเลย
ได้ได้
เปิดวิวได้
แหวกมาแจกแหวกมาแจกแหวก
เรือถึงอยู่แล้วเมื่อกี้
เดี๋ยวมึงก็รู้กูไม่ first ก็ได้ first view อะกูไม่ first ก็ได้แค่แหละ เดี๋ยวมึงรู้จักเฉินตีนแข็งแค่นั้นอะ
ไอ้เฉินเมื่อกี้กูจะถึงอยู่แล้วนะเว้ย
ใช่หรอ
ไม่กี่ด่านอ่ะใช่
ถึงเส้นชัยแล้วเหรอ
แรกเลยอะใช่
เชี่ยแล้วทำไมกูแบบ first view ไม่ได้ว่าหลง
ใช่หรอปรับไม่ได้หรอ
ใช่เพื่อน
กูมึงไหม
ไม่เป็นไรเพื่อนไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องเดี๋ยวกูโชว์ความนิ่งให้มึงดูเองอะ
ก็รู้
ลองตอมอดูใช่เหรอยากไอ้หลง
ข้างบนแล้วครับน้อง
โห เอ็มลองขึ้นไปดิ
ไม่มีทางขึ้นมีทางขึ้นขึ้นมาน้อง
อ่ะได้ยังรอดิ
ไม่ได้เพื่อนไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้กูน่าจะต้องพับจอ
ไปก่อนเลยค่ะไปก่อนเลย
มันดูดเหรอ
เฮ้ยอย่า
มาดูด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 ปีนไม่ดีโดนดูดเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเชี่ยกูหล่น
ใจเย็นนะคะ
โอ้เราไหวแล้วหม่ำเชื่อหนู
มาดูดมาดูดตกตายหาไปแล้ว
เบาๆอย่าเพิ่งมาทีละคนทีละคน
มาดูดดูดไอ้หลงมาดูดตายหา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  ไอ้หลงลาก่อนกูคิดถึงมึงเพื่อนรัก
เฮ้ยอย่าแซงดิ
ไอ้หนมไอ้หนมไอ้หนม
ไปเร็วไปเร็วเดี๋ยวโดนไฟ
ไอ้หนุ่มขึ้นไปสิเดี๋ยวไฟมันดูด
ไปดิ
รอหลบก่อนอย่า
อย่าไปดิอ่ะโอ้เบรกแซง
กูจะไม่โดนดูดใช่ไหมเนี่ยสวัสดีครับผมยังไม่โดนดูดใช่ไหมเนี่ย ปั๊บ
โอ๊ยไปยังไงดีวะเนี่ย
อย่าเพิ่งขึ้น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 ให้กูไปก่อน
ไอ้หนุ่มไปดิขับไปรอดไปดิไปเลยไปเลย
ไปสิ
ขอร้องขอร้องขอร้อง
เชี่ยละ
พี่เอาไงเอาไง
เดี๋ยวกันเลยครับ
ถ้ากูไม่นิ่ง เฮ้ยไอ้สัตว์
อย่าเบียดอย่าเบียดอย่าเบียดขอร้อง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 ต่อยทำไม